คำถามสุดฮิต ต่อภาษีรถยนต์ราคาเท่าไหร่ อยากรู้คำตอบแบบชัดเจนกันไหมคะ ค่าใช้จ่ายการต่อภาษีรถยนต์แต่ละคันจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับ ซีซี แล้วก็ขนาดของเครื่องยนต์ค่ะ ถ้าเกิดว่ารถยนต์คันนั้นมีขนาดเครื่องยนต์ที่สูง ค่าภาษีก็จะสูงขึ้น และก็ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานของรถยนต์ด้วยค่ะ ถ้าขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพัน ซีซี นะคะ ใน ห้า ปีแรกเราจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เก้าร้อย บาทต่อปีค่ะ ส่วนปีถัดๆไปค่าใช้จ่ายจะตามนี้เลยหากเครื่องยนต์มีขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ใน ห้า ปีแรกเราจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ปีละ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ส่วนปีถัดๆไปค่าใช้จ่ายจะตามนี้เลย และถ้าหากเครื่องยนต์นะคะขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ใน ห้า ปีแรกเราจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อปีค่ะ ส่วนปีถัดๆไปค่าใช้จ่ายจะเรียงตามนี้เลย หากใครต่อภาษีรถยนต์ออนไลน์นะคะ ราคานี้เนี่ยยังไม่รวมค่าจัดส่งเอกสาร แล้วก็ค่าธรรมเนียมของธนาคารนะคะ และเราก็ควรจะเช็คด้วยว่าเราเนี่ยได้ต่อพรบรถยนต์หรือยัง เพราะถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ต่อพรบรถยนต์ เราก็ยังไม่สามารถที่จะต่อภาษีรถยนต์ได้นะคะ ซื้อพรบออนไลน์ง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์ Insurverse ค่ะ สะดวกรวดเร็ว ซื้อได้ไม่ต้องรอคิว สามารถซื้อแล้วเอาไปต่อภาษีแบบเรียลไทม์ได้เลย ง่ายมากๆ ราคาถูกชัวร์เริ่มต้นเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อได้โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวแทน มั่นคง เชื่อถือได้ อยู่ภายใต้ทิพยกรุ๊ปโฮลดิ้ง สนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ